บุทูดบุทูดขนาดน้อยสำหรับดัดแปลงเซแอมรุ่นเก่าแอมท่วาโบมี 9, บุทูดก็สายไฟ5ห2โวลต์สายที่ว่าเพื่นให้มาอันนี้มันใส่บวก ใส่ไฟเข่าอาชิโตอไฟขับเบิงไฟจากอะแดปเตอร์ต่อไฟสิบสองวนเข่าตอนนี้ไฟเข่าละกดโหมดเบึงอันนี้มิดทิญยกดอีกแบบหนึง่ง วันนี้เปลี่ยนเป็นบูทูตก็เสียมาดัดปแปลงเซแอมขยายอันนี้แมนแอมพาวเวอร์แอมที่ว่ามันเป็นแอมขยา,ายรุ่นเก่าบ่มีบูทูต้วกาบ่มีหูเสียบ USB แต่ว่าแอมยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างทันสมัยทัางประมมันสามารถเปิดวอริมขึ้นเองได้แต่ก็ขึ้นประมาณนี้แหละยี่ห้อยังค่อยกับสังเกตยากยี่ห้ออย่างประจักเห็นแต่รุ่นมันสองหนึ่งหาูน ก่เสียหันด้านหลังมันมาเบิงถอดปักเบิงด้านหลังมันด้านหลังมันกระบักขักคักขักยุรีแอมเลยนี่ก็มีโฮพอดเสียบบักลายแนว ล้วค่อยกราบ้างไขฝากมาวัดเบิ้งไฟซอกหาไฟเอาจักประมาณห้าโวลหรือว่าหาหาสิบสองโวลเพื่อที่จะไปเลี้ยงห้กับแผงบุทูดเบิงบนนี้ได้สามโวลบ่ได้เบิ่งเล็กกรีกตัวนี้ ลิกเกลาวลต์ resigned, ต ỏi, ตต ana, ตไฟเข้าสิบโวล์ไฟเข้าลิกเกลเลนวันนี้เสาสามโวล์บ่ได้กะก้าวเสียเอายู่ที่ไฟเข้าลิกเกลเลนฮาวนนนี่แหละเอาตัวสิบโวล์นี่แหละสิบจุดส yeah. ี่โวล์ แล้วก็ยกแผ่นมันออกมาแล้วก็ต่อสายไฟเอาไฟทางเข่าเลโก,กเลต์ฮาวลว์ส่วนตัวนี้กัแมนจาเอาพอร์ตตัวที่สามพอตตัวที่สามมันเขียนมาดีวีดีแล้วก็เอากรับเข้าไปประกอบเข้าเครื่องคิกเก่า อันนี้แมนเส้นใส่เก่าบัใส่ก็ไ,กได้เพราะว่าใส่หวมกับไปข่าวแล้วส็สีมาเปิดลองเบ่งว่ามันได้บะอันนี้ก็มันใส่ สาสัญญาณออดิโอสาขวาตอนนี้ก็เปิดแอมแล้วไฟก็เข้ามาละไฟที่เข้ามามันไฟสิบบนก็สามารถกดสั่งงานได้กดสั่งงานได้บัน,นี้้สีล้องเสียบเพลงขับเบิง เพลงกระลินเพลงกระลินได้ปกติก็มีเสียงดังเสียงดังฟังได้ ันนี้ก็สิไปปาดฝาเพื่อจะได้ติดตั้งล้วค่อยกาปาดฝามันแล้วก็เอาติดตั้งข้อกับวฝาป้อนป้อนเข้ามาแบบนี้เลยแล้วต่อไปจะกาสีจับนอ็อตให้มันแน่นหนาตอนนี้ก็จับน็อต้เหิมห้อยแล้วแล้วก็ ตอสาไฟคักแน่แล้วต่อส่สัญญาณเข้าคักแนใสายกาวบนใส่สัญญาณตัดออกเอาเอาไปใส่สัญญาณโดยเฉพาะวันนี้กะสีมาเปิดลองเบิงเปิดแล้วระบบมันก็จะซอกหาขึ้นสัญญาณเอง แล้วมันก็นจะเลงเสียงวอลลุ่มขึ้นให้พร้อมสะโพแอมเลยนี่เบ่งด้านข่างที่มาคอยติดติดตั้งใส่ก็เสียบเพลงใส่รองเบ่งก็ดังยิ้มห้อยแล้วก็เลงเสียงขึ้นเติม ถ้าอยากใส่บูทูตกะโกดให้มันเป็นบูทูตก็เท่านี้ก็เฮียมห้อยแล้วแจ็คแอมบ่มีบูทูตตอนนี้ก็มีบูทูตเทียมห้อย